ผมชื่อโชค เป็นคนขับรถมา10 กว่าปี ผมมีความสุขกับงานที่ทำ ผมรักงานนี้ เมียผม ชื่อต้อย เห็นดุๆอย่างเงี้ย เคยเป็นนางนพมาศมาก่อน นี่อ้อย ลูกสาวผม น่ารัก แต่ซนสุดๆ ครอบครัวผมเป็นครอบครัวเล็กๆ แต่อบอุ่น ทุกครั้งที่ผมจะขับรถ ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะไม่กินเหล้าเด็ดขาด เรื่องยางและเบรกเป็นเรื่องสำคัญ ผมตรวจเช็คทุกครั้งก่อนออกเดินทาง
เป็นไงบ้างรถสภาพ โอเคครับใช้งานสบาย
เสาร์อาทิตย์นี้ ผมจะพาลูกไปเที่ยวทะเล ผมทำงานหนัก แต่ผมภูมิใจที่ผมสามารถเก็บเงินส่งลูกเรียนที่ดีๆได้ ผมอยากให้ลูกผมได้เรียนสูงๆ ผมก็เลยเก็บเงินซื้อบ้าน ให้ลูกกับเมียที่ผมรัก
ครบจำนวนเช็คเรียบร้อยแล้ว ครบครับพี่ราชาครับ
ผมทำงานขับรถที่นี่มานาน ทุกคนก็เหมือนพี่น้องกัน ผมชอบการขับรถ ได้เห็นชีวิตสองข้างทาง แล้วก็ได้ร้องเพลงแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ลูกเมียผมคือกำลังใจที่ดีที่สุด และผมจะทำให้พวกเขารู้ว่าผม รักพวกเขาแค่ไหน ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมอยากเห็นลูกผมรับปริญญา ผมอยากมีบ้านหลังเล็กๆ ให้เมียกับลูก แต่ผมคงไม่มีโอกาส ที่ได้ทำตามฝันของผม แล้วใครจะดูแลลูกเมียผม
อย่าให้ความประมาทเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ด้วยความห่วงใยจากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำ